เราเป็นสถานที่ที่ให้คนที่อยากจะตรวจเอดส์นะครับสามารถเดินเข้ามาได้
อืม
โดยไม่ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามนะครับนะแล้วก็ได้รับการปรึกษาแนะนำทั้งก่อนและหลังการตรวจนะครับก็เป็นต้นแบบของคลินิกที่ไม่ต้องบอกชื่อเสียงนะครับแห่งแรกในประเทศไทยนะครับก็มีหน้าที่หลายด้านนะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นทางด้านบริการก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทางด้านบริการแล้วก็มีคลินิกนิรนามนะครับที่ให้การปรึกษาแล้วก็ตรวจว่าติดเชื้อเอดส์หรือไม่เนี่ยนะครับนะซึ่งทำมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบริการเช่นการให้ดูแลคนไข้ที่ติดเชื้อในบางส่วนนะครับหรือว่าคนไข้ที่ หลังคลอดนะครับหลังจากที่ป้องกัน ไม่ให้ถ่ายทอดเอดส์จากแม่สู่ลูกไปแล้วนะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวคนเหล่านี้นะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเช่นมีการบริการการตรวจ นอกจากการตรวจติดเชื้อแล้วหรือไม่ก็มีการให้บริการการตรวจหาระดับภูมิคุ้มกันหรือ CD4
อืม
การตรวจหาระดับ ปริมาณไวรัสในเลือดนะครับตรวจเชื้อดื้อยานะครับ
อืม ค่ะ
รวมทั้งมีบริการการจำหน่ายยาต้านไวรัสเอดส์ในราคาถูกกว่าโรงพยาบาลอื่นๆทั่วๆไปทำให้มีหมอหลายท่านทั้งจากโรงพยาบาลรัฐบาลหรือโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็เขียนใบสั่งยาให้คนไข้ซึ่งมีต้นทุนน้อยหน่อยนะครับมาซื้อยาต้านไวรัสจากเอดส์จากเรานะครับโดยที่
ค่ะ ค่ะ
จะจะได้ไม่ต้องไปรบกวนงบประมาณของรัฐบาลกับในรายที่เขาพร้อมที่จะจ่ายเองในบางส่วนแต่ว่า
อืม
ไม่รวยเต็มที่นักนะครับนั่นคือด้านงานด้านบริการนะครับ
ค่ะ
งานด้านวิจัยนะครับก็มีงานวิจัยทางด้านทดสอบยาใหม่ๆนะครับทดสอบวิธีการให้ยาเช่นให้ยาปริมาณน้อยลงแทนที่จะให้ปริมาณมากแล้วก็ราคาแพงมีผลข้างเคียงเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำโดยศูนย์ความร่วมมือระหว่างไทยออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์ด้านการศึกษาวิจัยเอดส์นะครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ฮิปเน็ต นะครับนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานทางด้านวิจัยที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับวัคซีนเอดส์ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการติดเชื้อเฉียบพลันนะครับที่เราได้ยินเสียงฮือฮาไปแล้วว่าถ้าเผื่อเราตรวจได้เร็วรักษาเร็วเนี่ยอาจจะมีโอกาสหายขาดได้นะครับอันนั้นก็คืองานทางด้านวิจัยนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีงานที่ลงชุมชนนะครับที่ออกสังคมนะครับเช่นชมรมเพื่อนวันพุธนะครับนะงานวันเอดส์โลกทุกปีที่ผ่านมาครับรวมทั้งการรณรงค์ต่างๆให้ประชาชนมีความตระหนักในการที่จะป้องกันในการดูแลรักษาตัวเองครับนั่นก็คือสามด้านใหญ่ๆงานด้าน
ค่ะ อืม
บริการงานด้านวิจัยกับงานด้านรณรงค์ทางด้านสังคมครับ
ค่ะ
ในระยะหลังนะครับนะคนที่เดินเข้ามาตรวจกับเราเนี่ยก็สามารถที่จะโชว์บัตรประจำตัวประชาชนได้นะครับก็จะมีการใส่ข้อมูลเลขหลักสิบสามหลักของประชาชนคนไทยเข้าไปแล้วทำให้คนคนนั้นไม่ต้องเสียสตางค์ในการตรวจนะครับเลขสิบสามหลักก็เป็นการที่เรา
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขอเงินคืนจากรัฐบาลนะครับแทนที่จะให้คนไข้จ่ายเองรัฐบาลจะจ่ายให้เพราะ
อืม อืม
รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายให้คนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองไม่ว่าจะเป็นบัตรประกันสังคมนะหรือว่าเป็นข้าราชการเนี่ยสามารถตรวจเอดส์ได้ฟรีปีละสองครั้งนะครับว่าทันทีที่เขาเราคีย์เหล็กหลักสิบสามตัวเข้าไปเนี่ยมันจะถูกแปลงไปอีกรหัสหนึ่งเลยเพราะไม่มีใครรู้เลยครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนไข้คนไทยคนไหนมาตรวจเอดส์หรือคนไทยคนไหนเนี่ยติดเชื้อ
อา
HIV รับรับยาต้านไวรัสเอดส์อยู่นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าการรักษาความลับของระบบบัตรทองเนี่ยครับดีเยี่ยมเลยครับนะทำให้คนไทยเราไม่กลัวที่จะตรวจเอดส์นะครับคนไทยก็กล้าตรวจเอดส์มากขึ้นนะครับเพราะหลายคนเลยนะครับในต่างประเทศรวมทั้งในบ้านเราก็ยังมีเยอะตรวจเจอว่าติดเชื้อแต่ไม่เคยเข้าไปสู่ระบบการดูรักษาที่ถูกต้องนะครับก็ไม่ได้ประโยชน์จากการที่ตรวจเจอตั้งแต่ตอนยังไม่ป่วยนะครับเพราะกว่าจะไปรู้อีกทีก็คือป่วยขึ้นมาค่อยเข้าโรงพยาบาลหมอค่อยมาสั่งแล้วตรวจหา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
CD4 อย่างนี้ผมถือว่าขาดทุน ในปัจจุบันนะครับในประเทศไทยเราเราใช้การวัดระดับเนี่ยกับคนที่ได้รับยาต้านไวรัสเอดส์แล้ว นะครับนะเพราะว่าเราทราบว่าคนไหนที่ได้เริ่มยาต้านไวรัส
อืม
ภายในหกเดือนถ้ายาได้ผล
ค่ะ
จะต้องตรวจไม่เจอไวรัสในเลือดเขาเลยนะครับนะก็คือไวรัสโหลดจะตรวจไม่เจอนะครับนะแสดงว่าเนี่ยยาเนี่ยได้ผล
ค่ะ อ๋อค่ะๆค่ะ ๆ ๆ อ๋
คนไข้ก็จะได้มีกำลังใจเออนะกินยาหกเดือนแล้วตรวจตรวจแล้วไวรัสไม่เจอนะ
อ อืม
CD4 ก็สูงขึ้นนะครับนะ
อา ค่ะ
ก็จะเป็นตัวที่เราจะใช้ติดตามคนไข้ซึ่งเวลานี้คนไข้ที่ติดเชื้อแล้วก็กินยาต้านของรัฐบาลอยู่เนี่ยนะครับนะทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะตรวจ viral load หรือตรวจหาปริมาณไวรัสในเลือดเนี่ยฟรีปีละหนึ่งครั้ง
ฟรี โอเค
ปีละหนึ่งครั้งนะครับหา ซี ดีโฟร์
ค่ะ
ฟรีปีละสองครั้งนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อา CD4 ปีละ สอง ครั้ง
ครับฮะการที่คนที่กินยาต้าน กินไปแล้วหกเดือนกินไปแล้วสิบสองเดือนกินไปแล้วสองปีตรวจไม่เจอนะครับนะมันจะเป็นข้อมูลครับว่าถ้าคนไหนที่ตรวจไม่เจอเชื้อไวรัสในเลือดก็จะไม่มีเชื้อไวรัสในน้ำคัดหลั่งของเขาเช่นในน้ำกามในน้ำคัดหลั่งในช่องคลอดนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนก็ตามที่ตรวจไม่เจอเชื้อในเลือดซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อีกในหนึ่งก็คือว่าไม่มีเชื้อในน้ำกามในน้ำคัดหลั่งในช่องคลอดนะครับ
อา ค่ะ คัดหลั่ง ค่ะ
คนเหล่านี้ที่กินยาต้านแล้วจะไม่แพร่เชื้อกับใครเลย
อ๋อ
ครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
มีข้อพิสูจน์มาหลาย การศึกษาวิจัยนะครับที่บอกว่าคนไหนกินยาต้าน
ค่ะๆ
แล้วเชื้อในเลือดต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ในในที่นี้เราบอกต่ำกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ด้วยซ้ำไปนะครับนะคนเหล่านี้จะไม่ถ่ายทอดเชื้อหรือไม่แพร่เชื้อให้กับใครอีกเลย
อืม
ไม่ว่าคู่นอนเขาใครก็ตามเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะเมื่อสักสามปีที่แล้วสวิตเซอร์แลนด์ปีนี้อังอังกฤษ
อืม ค่ะ
ปีนี้เนเธอร์แลนด์เขาบอกครับเขาแนะนำไปเลยนะครับว่าคนไหนที่กินยาต้านแล้ว ตรวจไม่เจอเชื้อในเลือดเขาเกินสองครั้งขึ้นไป คนคนนั้นอาจจะไม่ใส่ถุงยางอนามัยเวลามีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนของเขาถ้าคู่นอนเขารับทราบและยินยอมนะครับนะ
อืม
แล้วก็มีมีหลักฐานทางการศึกษาวิจัยพิสูจน์ว่าอันนั้นเป็นความจริงนะครับ
ค่ะ
แต่เราไม่แนะนำให้คนไข้ไทยทำอย่างนี้ณขณะนี้นะครับถึงแม้ว่ามันมีข้อมูลเป็นความจริงนะครับนะเพราะว่าไม่ใส่ถุงยางอนามัยก็ยังมีโอกาสที่จะติดกามโรคขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะๆค่ะ อืมค่ะ
มีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าเวลานี้เราก็ยังต้องใส่ถุงยางอยู่แล้วครับนะแต่ถ้าในบางกรณีที่จำเป็นเช่นคู่สามีภรรยานะครับเช่น
ค่ะ อืม
ภรรยาไม่ติดเชื้อสามีติดเชื้อแต่ต้องการจะมีลูกของตัวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นสามีก็กินยาต้านจนกระทั่งตรวจไม่เจอแล้วนะครับตรวจสองครั้งแล้วไม่มีเชื้อในเลือด
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางในคืนที่ภรรยามีไข่ตกนะครับนะเพื่อที่ภรรยาจะตั้งครรภ์ได้นะครับอันนี้คือเราประโยชน์ที่เรามาใช้ครับโดยที่
อา ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนักนะครับว่าภรรยาจะติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์หนึ่งครั้งโดยไม่ได้ป้องกันณคืนนั้นนะครับนะ
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกัน จากการที่บอกว่ากินยาต้านแล้ว ตรวจไม่เจอกินยาต้านแล้วไม่แพร่เชื้อกับใคร
อืม
ก็นำมาสู่โครงการที่เราพูดกันว่าเนี่ย test and treat นะครับก็คือว่าเนี่ยในกลุ่มคนจริงๆแล้วก็คือว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นอ่าอ่าสมมติฐานว่าถ้าประเทศไหน สามารถตรวจคนของประเทศเขาโดยสมัครใจได้ปีละหนึ่งครั้ง
อืม
คนในประเทศนั้นสมัครใจตรวจเลือดเลยปีละครั้ง แล้วถ้าตรวจเจอ
อืม
รักษาทันที นะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอให้ภูมิต่ำก่อน
ค่ะ
นะครับตรวจปีละครั้งตรวจปีนี้ไม่เจอตรวจปีหน้าก็เจอตรวจปีหน้าไม่เจอตรวจปีถัดไปก็เจอถ้าตรวจเจอแล้วรักษาทันที
อา อืม
ไม่ต้องรอให้ภูมิต้านทานต่ำก่อน
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ภายในสิบปี ประเทศนั้นจะไม่มีคนติดเชื้อใหม่อีกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจเจอเป็นการป้องกันที่ดีอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเวลานี้คนที่ยังติดติดใหม่ๆอยู่ขณะนี้ปีละหมื่นกว่าคนในบ้านเราเนี่ยติดมาจากคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่มีใครบอกเขาเขาติดเชื้อไม่มีใครบอกว่าต้องใส่ถุงยางอนามัยก็มีเพศสัมพันธ์เหมือนปกติอยู่
อืม
อันนี้คือเป็นสาเหตุที่คนที่ติดเชื้อใหม่ติดมาจากคนที่
ค่ะ
ติดเชื้ออยู่แต่ไม่รู้ตัว
อะฮะ
แต่ถ้าเขารู้ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะป้องกันอย่างดีเลย
อืม
นะครับนะฮะอันนี้คือหลักหลักหลักการทั่วๆไปนะครับไม่มีคนไหนที่ติดเชื้อแล้วรู้ตัวแล้วหมอแนะนำแล้วพยาบาลแนะนำแล้วยังจงใจประพฤติตัวชั่วในการแพร่เชื้อกับคนอื่นไม่มีไม่มีคนคนอย่างนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นการตรวจ
ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ
เร็วๆการตรวจประจำเป็นประจำอันนี้เป็นประโยชน์อันนี้ง่ายป้องกันแต่ถ้าเผื่อยิ่งตรวจเจอแล้ว
ค่ะ
ยิ่งกินยาแล้วกินยาเร็วด้วย
อืม
กินยาด้วย มันก็ยิ่งมันก็เป็นสองต่อนะครับนะ
อืมอืมอืมค่ะ
ติดเชื้อใส่ถุงยางรู้ตัวก็ไม่ป้องกันไม่ก็ก็ไม่แพร่เชื้อแล้ว
ค่ะ
ถ้าแถมยังกินยาอีกนะครับนะก็ก็ไม่ส่งต่อเชื้อกับใครแน่นอนนะครับอันนี้
ค่ะ อา
อันนี้อันนี้คือเหตุเหตุเหตุผลนะครับนะที่หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยสภาชาติไทยรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำโครงการ
ค่ะ
Test and Treat นะครับคือเราทำโครงการที่เราจะพยายามตรวจเช็คเอดส์ในกลุ่มที่มีมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อขนาดนี้คือกลุ่มชายรักชาย
ค่ะ ค่ะ
ในกรุงเทพในลำปางในในอุบลราชธานีนะครับถ้าตรวจเจอแล้วรักษาทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ดูซิว่า นะมีมีชายรักชายนะครับนะ
ค่ะ
กี่คนนะที่กี่เปอร์เซ็นต์นะที่ยอมมาตรวจเป็นประจำ
ค่ะค่ะ
กี่คนนะที่ตรวจเจอแล้วติดเชื้อ
ค่ะ
ยอมจะกินยานะครับนะถ้าเผื่อมีคนมาตรวจบ่อยๆมีคนยอมกินยาเยอะๆนะครับต่อไปเนี่ยนะครับในกรุงเทพในอุบลในในลำปาง
ค่ะ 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 ลำ
ก็อาจจะทำโครงการเนี่ยนะที่ให้ชายรักชายทุกคนเลยมาทำแบบนี้เพื่อที่จะทำให้อัตราการติดเชื้อใหม่ในกลุ่มชายรักชายในสามจังหวัดนี้กลายเป็นศูนย์ได้ในที่สุดแต่ถ้าถามว่าเวลาเนี้ยจาก
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ติดเชื้อใหม่ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ให้มันเหลือสักพันคนได้ไหม
อืม
ทำได้นะเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วไงครับว่าตรวจเป็นประจำตรวจเจอก็รักษาเลยนะครับนะ
อ่า ได้ นะคะ อ่า ค่ะ
ก็จะทำให้มันลดลงมาได้ จนกระทั่งอาจจะถึงศูนย์ได้ที่เราหวังกันนะครับนะจริงๆก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับเวลานี้ถามว่าเราภูมิใจไหมกับการที่มีติดเชื้อใหม่ปีละ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเราไม่ภูมิใจนะครับเพราะเรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่านั้นครับนะแล้วเวลานี้เนี่ยนะการติดเชื้อใหม่ในบางกลุ่ม
อืม ค่ะ
นะมันสูงขึ้นมันสูงขึ้นนะครับนะนะเทียบกับเมื่อสักห้าปีที่แล้วเช่นในกลุ่มที่ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะครับนะในกลุ่มที่หญิงบริการทางเพศบางประเภทนะครับที่มีอัตรามันเคยลงมาแล้วตอนนี้มันชักจะสูงขึ้นนะครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
รวมทั้งเนี่ยเวลานี้กามโรคก็เจอสูเจอเยอะขึ้นมากเลยนะครับกามโรคนะครับนะ
อ๋อค่ะค่ะ
อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้คนไทยเริ่มชะล่าใจละนะ
ค่ะ
เอดส์มันชักจะหายไปแล้วเอดส์รักษาได้แล้วไม่ต้องใส่ถุงยางก็ได้แล้วก็ติดกามโรคขึ้นมารวมทั้งติดเอดส์ขึ้นมา
อา ค่ะ
อ่าติดติดเอดส์ขึ้นมาเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นสิ่งที่วางใจไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราทำสำเร็จเราต้องบอกว่าเรายัง ห่างไกลความสำเร็จอีกอีกอีกมากเลยครับต้องต้องช่วยกันทำจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอดส์เนี่ยดีนะครับเราต้องให้ความรู้ไปนะครับนะรู้แล้วเนี่ยเราต้องมีความตระหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมีความตระหนักว่าเนี่ยเรา เสี่ยงขนาดไหนนะ
ค่ะ
นะเราควรจะทำอะไรบ้างนะนะครับนะ
อืม
การใช้ถุงยางอนามัยรณรงค์การใช้ถุงยางอนามัยก็ดีจะต้องทำต่อไปนะครับนะถึงแม้ว่าโรงเรียนหลายแห่งเลยไม่ยอมให้ กระทรวงสาธารณสุขเอาตู้หยอดเหรียญถุงยางอนามัยไปตั้งไว้ในโรงเรียนนั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับนะอันนั้นก็ต้องรณรงค์ไปนะครับนะการรณรงค์เรื่องการใช้เข็มฉีดยาที่สะอาดนะครับการที่จะไม่ให้เขาจับผู้เสพยาเสพติดเข้าไป
อืม
ขังคุกไว้นะครับนะให้เขามีโอกาสเข้าถึงสิ่งที่สามารถป้องกันได้นะครับนะก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่รณรงค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกฝ่ายเห็นด้วยนะครับนะแต่ว่าเราทำอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มาตลอดระยะ ยี่สิบสาม ปีในเมืองไทย สำเร็จถึงระดับหนึ่ง
อืม
นะครับนะแต่ถ้าให้สำเร็จมากกว่านั้นต้องมีมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่รณรงค์อย่างที่ทำมาทั้งหมดที่พูดไปเข็มฉีดยาถุงยางอนามัยการให้ความรู้
อะ
นะเราจะต้องทำอีกอีกอีกสองระดับเลยครับนะซึ่งผมดีใจมากครับที่วันก่อนกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้คุยพูดคุยกับองค์กรต่างๆนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งองค์กรต่างประเทศครับว่าเมืองไทยจะต้องทำอะไรที่มันนอกกรอบจากนี้
อืม
ทำอะไรนอกกรอบทำอะไร มากกว่าที่เราเคยทำอยู่ขนาดนี้นะครับสิ่งที่นั้นก็คือว่าจะต้องทำให้
ค่ะ
ประชาชนของเราเนี่ยนะรู้จักประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะที่เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยเรามีโอกาสเสี่ยงไหมขณะนี้เราไม่เสี่ยงแต่เรารู้ไหมว่าภรรยาหรือสามีที่เราแต่งงานมาด้วยตั้งสิบปีขนาดนี้แต่ก่อนเขาจะแต่งงานกับเราเขาเสี่ยงไหม
อืม ค่ะ อา ค่ะ อา
นะครับเวลานี้เราติดเชื้ออยู่หรือไม่สิบปีมาเรายังแข็งแรงดีไม่ได้แปลว่าเราไม่ติดเชื้อ
อืม
นะครับนะถ้ามันให้ทุกคนเนี่ยรู้จักประเมินความเสี่ยงของตัวเอง แล้วกล้าพอที่จะเดินไปตรวจเอดส์สักทีหนึ่งเพื่อจะให้รู้ว่าตัวเองนะไม่ติดเชื้อนะ
ค่ะ อืม
เวลานี้เอดส์ เป็นโรคที่รักษาได้คนที่ติดเชื้อ HIV ต้องไม่ป่วย
ค่ะ
ต้องไม่เป็นผู้ป่วย
ค่ะ
คนที่ติดเชื้อ HIV ต้องมีอายุยืนยาวเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป การที่ไปบริจาคเลือดแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปลอดภัย
อา
เป็นการสร้างมาตรฐานว่าการไปบริจาคเลือดและเลือดเราเองจะรับการตรวจเอดส์ด้วยถ้าตรวจเจอเขาจะบอกเรามา
อืมใช่
เป็นการสร้าง มาตรฐานที่ผิดกับสังคมนะครับเพราะคนหลายคนเลยนะครับนะที่อาจจะติดเชื้ออยู่นะครับนะ
อืม ค่ะ
ไปใช้บริการการบริจาคเลือดเนี่ยเหมือนกับเป็นการตรวจเอดส์
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งไม่ถูกเพราะว่าหลายคนเลยนะอยู่ในช่วงฟักตัวอยู่
ค่ะ
นะครับนะตรวจไปถึงแม้ว่าตรวจโดยวิธีดียังไงเร็วยังไงก็อาจจะยังพลาดไปได้บ้าง จริงๆแล้วการตรวจเอดส์เป็นหน้าที่ที่พึงกระทำของคนทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับการไปตรวจเบาหวานประจำปีไปตรวจมะเร็งปากมดลูกประจำปีนะครับนะสามารถไปตรวจได้อย่างเปิดเผยนะครับนะตรวจเพื่อให้รู้ว่าตัวเองไม่ติดเชื้อจะได้ดำเนินการต่อไปต่อจะไปประกันชีวิตไปทำงานอะไรต่อไปเนี่ยก็จะได้ทำด้วยความมั่นใจเราแนะนำว่า
อืมอืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงคะ
ใครก็ตามนะครับที่เคยมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ากำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่
ค่ะ
แล้วไม่เคยรู้ผลเลือดตัวเองเลยนะครับนะฮะ
อืม
สมควรที่จะเดินเข้ามาตรวจอย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเดินมาตรวจพร้อมกับ คู่ของเขา ถ้าตรวจแล้วไม่เจอทั้งคู่ แล้วถ้าทั้งคู่นั้นไม่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงอีกเลยนะครับเช่น
อืม ค่ะ
ไม่มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนอกเหนือจากคู่นะครับหรือถ้ามีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนอกคู่ก็ต้องใส่ถุงยางอนามัยถ้าลืมใส่ถุงยางอนามัย
อืม
คนคนนั้นก็ต้องมาบอกให้อีกคนนึงรับทราบแล้วก็ใส่ถุงยางอนามัยไปในช่วงนั้นก่อนจนกระทั่งอีกสี่สัปดาห์ต่อมาคนที่ไปทำอะไรเสี่ยงมาไปตรวจแล้วไม่เจอนะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัยอีกเลยนะครับนั้นก็คือว่าตรวจหนเดียวในชีวิต
อืม อ๋อ
ครับพร้อมกับคู่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็ไม่ต้องไปตรวจอีกเลยถ้าไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงอีกถ้ามีพฤติกรรมเสี่ยงเผลอเลอไปครับก็ควรจะตรวจอย่างน้อยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ